เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ยี่สิบเก้า เดิมทีหญิงสาวอย่างพวกนางก็ไม่ค่อยได้พบเจอบุรุษภายนอกอยู่แล้ว ถึงได้เจอก็ยากจะมีโอกาสได้สนทนาพูดคุยกันสักคำสองคำ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการอยู่ร่วมกับบุรุษเลย แต่ไรมาสะใภ้ในตระกูลใหญ่โตจะได้รับการอบรมสั่งสอน แค่เพียงว่าควรต้องกำกับดูแลจวนเช่นไร ทำให้สามีเคารพนับถือเช่นไร แต่ไม่เคยรู้ว่าควรจะวางตัวยามอยู่กับสามีเช่นไร ถึงจะสามารถสั่งสมบ่มเพาะความรักความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาได้ อืม หมิงฐานถูกเกลี้ยกล่อมสำเร็จจนได้ แค่ไปชมความสนุกสนานครื้นเครงข้างนอกเท่านั้นเอง หมิงฐานถูกโน้มน้าวจนเริ่มหวั่นไหวขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าโจวจิ้งหว่านนั้นเป็นตายอย่างไรก็ไม่ยอมไป ซ้ำนางยังสุขภาพร่างกายอ่อนแอ ไปหมินหมินถึงมิได้ลากนางออกไปให้เหนื่อยด้วย เมื่อล่วงเข้าคืนเทศกาลชีซี ในเมืองหลวงก็จุดโคมไฟสว่างไสวโชติช่วง คลื่นมนุษย์ไหลบ่าโถมทะลัก ที่นอกหอเปียอี้ ซึ่งตั้งอยู่ริมชายฝั่งทางเหนือของแม่น้ำเสียนเจียง ในซุ้มเทศกาลชีซี ที่เพิ่งตั้งขึ้นมา มีสิ่งของแปลกพิสดารตั้งวางเรียงรายเต็มไปหมด บรรดาหญิงสาวจากหอเปียอี้ ต่างก็ถือพัดกลมเอาไว้ในมือ พูดคุยหัวเราะต่อกระซิกกัน อย่างสนุกสนาน ยามเดินเหิน ท่วงท่าชดช้อยหน่วยนาฏ เห็นแล้วรู้สึกราวกับมีสายลมเคล้ากลิ่นหอมกรุ่นพัดโชยขึ้นมา หมิงฐานกับไปหมินมิน สวมใส่หมวกคลุมหน้าลงจากเกี้ยวอย่างเงียบๆ ในบริเวณที่อยู่ห่างไกลจากฝูงชน ต่อมาก็รีบเดินอ้อมไปด้านหลัง ซุ้มเทศกาลชีซี แล้วก็มีเด็กรับใช้ เดินนำทางพาเข้าไปยังห้องรับรองที่อยู่ในซุ้ม ผู้ใดคือแม่นางสุยอิง หมิงฐานเอ่ยถามเสียงแผ่วเบา ถ้อยคำของนางเพิ่งจะสิ้นเสียง ก็เห็นหญิงงามท่าทางสะโอดสะองอ่อนหวาน ถือพัดกลมปิดบังใบหน้า เดินก้าวขึ้นบันไดมา ด้วยฝีเท้าแช่มช้า แต่ละฝีก้าวของนางล้วนเรียบร้อยสำรวม แต่ก็เปี่ยมล้นด้วยจริตจักร้าน อีกทั้งท่วงท่านั้นก็ยังโดดเด่นสะดุดตา ยิ่งกว่าบรรดาหญิงสาวทั้งหลายเสียอีกดูท่านี่คงจะเป็นแม่นางสุยอิงที่ผู้คนเล่าลือกัน ลำพังอากับกิริยาเย้ายวนหยดย้อย ทว่าไม่ไร้ราคาเช่นนี้ก็พอจะสามารถดึงดูดผู้คนได้แล้วจริงๆ ครั้นสุยอิงปรากฏตัวขึ้นก็มีคนไม่น้อยโผล่ออกมาจากฉากกั้นของห้องรับรองเดินเข้ามาทักทายกับนางอย่างสนิทสนมเป็นกันเองคุณชายรองสกุลไปที่พาไปหมินมินกับหมิงฐานมาที่นี่ก็เช่นเดียวกันเขารีบลุกขึ้นเดินออกไปอย่างอดใจรอไม่ไหวคุณชายรองสกุลไปกับสุยอิงสนิทสนมคุ้นเคยกันจริงๆสุยอิงเองก็ไว้หน้าเขามากคอยแย้มยิ้มอย่างนุ่มนวลพลางฟังเขาเอ่ยพูดตลอดเวลา วันนี้น้องสาวกับญาติผู้น้องของข้าก็อุตส่าห์ตั้งใจตามข้าแวะมาชมความงดงามของเจ้าเป็นพิเศษด้วยเหมือนกัน ญาติผู้น้องหรือสุยอิงชะงักนิ่งไปเล็กน้อยคนทำอาชีพอย่างพวกนางเข้าใจถึงความสัมพันธ์หมู่เครือญาติของขุนนางและผู้สูงศักดิ์ในเมืองหลวงเป็นอย่างดีนายน้อยรองสกุลไปผู้นี้มีญาติพี่น้องมากมายญาติผู้น้องก็มีอยู่หลายคนแต่ว่าคนที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงก็มีแต่คนผู้นั้นมิใช่หรือทันใดนั้นสุยอิงก็คลี่ยิ้มออกมาครั้นนางแย้มยิ้มจันกระจ่างในราตรีนี้ก็หม่นแสงไปในทันใดคุณชายรองสกุลไปมองดูอย่างเหม่อลอยอยู่แวบหนึ่งสุยอิงกล่าวขึ้นอย่างเนิบช้าเสียงพาแผ่วว่า พวกคุณหนูอายุอย่างน้อยนิสัยยังใสซื่อบริสุทธิ์กำลังอยู่ในวัยสดใสร่าเริงนางยิ้มบางๆขึ้นอีกคราเช่นนั้นบ่าวคงต้องคารวะสุราผลไม้แก่คุณหนูทั้งสองสักจอกขอบคุณยิ่งที่ให้เกียรติบ่าวไปหมินมินกับหมิงฐานกำลังพูดคุยกระซิบกระซาบกันอยู่หลังฉากบังลมพูดคุยเสียงเบาถึงอากับกิริยาท่วงท่าของแม่นางสุยอิงผู้นี้แต่ไหนเลยจะคิดว่าอยู่ๆแม่นางสุยอิงกลับสั่งให้คนยกกาสุรามาจากนั้นก็อ้อมมายังห้องรับรองชั่วคราวที่กั้นด้วยฉากบังลมนี้เพื่อเติมสุราให้พวกนางทั้งสองด้วยตนเองทั้งสองยังไม่ทันได้สวมใส่หมวกคลุมหน้าที่ถอดเอาไว้จึงต่างมีสีหน้าแตกตื่นตกใจคิดในใจว่าพี่ชายญาติผู้พี่ข้าพูดอันใดกับแม่นางสุยอิงผู้นี้กันแน่หนอ ทว่ายามสุยอิงได้เห็นใบหน้าครึ่งหน้าของหมิงฐานก็ยิ่งแน่ใจในฐานะของอีกฝ่ายที่ตนคาดเดาไว้ก่อนหน้านี้เจ้านายได้รับสมรสพระราชทานคนใต้บังคับบัญชาอย่างพวกเขาไม่มีทางที่จะไม่รู้จักว่าที่นายหญิงในอนาคตภาพเหมือนของคุณหนูสี่แห่งสกุลหมิงได้ส่งต่อกันไปถึงมือของทุกคนตั้งนานแล้วตอนนี้พอได้เจอก็พบว่าตัวจริงของนางงดงามกว่าในภาพวาดถึงสามส่วนส่วนว่าหญิงสาวที่ต้องเตรียมตัวออกเรือนวิ่งมาเที่ยวเล่นที่หอคณิกาเพื่อวัตถุประสงค์อันใด ไม่ต้องคาดเดา สุยอิงก็พอจะรู้อยู่บ้างนิดหน่อย นายหญิงจากตระกูลคนใหญ่คนโต ฉากหน้ามักจะวางตัวเรียบร้อยสง่างาม แต่ลึกๆในใจต่างก็รู้ดียิ่งว่าลำพังแค่ความสุภาพภูมิฐานนั้นมิอาจทำให้สามีชื่นชอบได้ กลัวว่าหากบุตรสาวของตนเองออกเรือนไปแล้ว อาจจะเสียเปรียบอนุภรรยา หลายปีมานี้จึงมีคนมาเชิญนางไปช่วยสอนเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆให้กับบุตรสาวที่กำลังจะออกเรือนอย่างลับๆเป็นจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน เพียงแต่นึกไม่ถึงว่าว่าที่นายหญิงของพวกเขาจะแตกต่างจากผู้อื่น แอบลักลอบมาสังเกตศึกษาด้วยตนเองถึงที่ อันที่จริงก่อนหน้านี้ สุยอิงยังรู้สึกว่าการแต่งงานครั้งนี้น่าเบื่อหน่ายยิ่ง คุณหนูสี่สกุลหมิงผู้นั้น ดูแล้วก็คงไม่แตกต่างอันใดกับคุณหนูตระกูลใหญ่คนอื่นๆในเมืองหลวง คงจะสุภาพสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ในขณะเดียวกันก็เคารพขนบธรรมเนียมจนเข้าขั้นคร่ำครึ เจ้านายของพวกนางเองก็เงียบขรึมเย็นชามากอยู่แล้ว หากมีนายหญิงที่น่าเบื่อเคร่งครัดกฎระเบียบเพิ่มมาอีกคน ชาตินี้คงจะไม่ได้เห็นเจ้านายของพวกนางได้มีด้านที่อ่อนโยนนุ่มนวลดุจสายน้ำอย่างคนอื่นบ้างแน่ๆทว่าตอนนี้นะหรือ สุยอิงกลับรู้สึกว่าการแต่งงานครานี้ดูน่าสนุกยิ่ง นางยิ้มแฉล้มพรางรินสุราผลไม้ให้หมิงฐานกับไปหมินหมินทั้งสองคน จากนั้นก็เอ่ยพูดทักทายปราศัยตามมารยาทสองสามประโยค ถึงแม้หมิงฐานกับไปหมินหมินจะรับจอกสุราเอาไว้ แต่ก็ละล้าละลังไม่มีท่าทีว่าจะดื่ม สุยอิงเอ่ยยิ้มยิ้มด้วยความเข้าอกเข้าใจ สุรานี้รสชาติหวานชุ่มคอยิ่ง เตรียมเอาไว้เพื่อสตรีโดยเฉพาะ คุณหนูทั้งสองท่านลิ้มลองได้เต็มที่เลยเจ้าค่ะ นางรินสุราให้ตนเองหนึ่งจอก ก่อนจะใช้แขนเสื้อยกขึ้นปิดปาก แล้วดื่มรวดเดียวหมดจอก เพิ่งจะได้พบเจอหน้ากันเป็นครั้งแรก ซ้ำยังไม่มีความอาฆาตพยาบาทอันใดต่อกัน แม่นางสุยอิงคงไม่ถึงกับต้องวางยาพิษในสุราจริงๆนั่นล่ะ เมื่อเห็นว่านางดื่มเข้าไป หมิงฐานเองก็แตะจอกสุราบ้างเล็กน้อยเหมือนกัน รอยยิ้มบนใบหน้าของสุยอิงยิ่งเพิ่มทวีขึ้น บ่าวยังต้องออกไปแสดงการร่ายรำ เช่นนั้นก็ไม่รบกวนคุณหนูทั้งสองท่านแล้ว หวังว่าการร่ายรำของบ่าวจะทำให้คุณหนูทั้งสองท่านมีรอยยิ้มได้นะเจ้าคะ นางยอบกายคารวะอย่างนุ่มนวล จากนั้นก็ถอยออกไปด้านนอก ทว่าเพิ่งเดินออกไปได้ครึ่งทาง นางก็คล้ายกับนึกอันใดบางอย่างขึ้นมาได้ จึงเงยหน้าขึ้น ก่อนจะเดินเข้าไปโน้มกายลงเล็กน้อย กระซิบที่ข้างหูของหมิงฐานเสียงเบาว่า จริงๆแล้วบ่าวรู้ว่าวันนี้คุณหนูมาที่นี่เพราะเหตุใด ก่อนหน้านี้ในเมืองหลวงก็มีฮูหยินหลายคนที่มาขอคำชี้แนะเรื่องพลันนี้กับบ่าว หากคุณหนูสนใจมีสู้ดูบ่าวร่ายรำสักเพลง พอบ่าวแสดงเสร็จแล้วก็ค่อยตามบ่าวเข้าไปนั่งคุยด้วยกันในหอสักประเดี๋ยว วันนี้บ่าวร่ายรำแค่เพลงเดียวเท่านั้น กว่าจะนั่งคุยกันเสร็จ งานเทศกาลข้างนอกก็เลิกหมดแล้ว คุณหนูสามารถวางใจได้เต็มที่ แต่ถ้าหากไม่สบายใจ จะให้คุณชายรองสกุลไปเฝ้าอยู่ข้างนอกห้องก็ได้นะเจ้าคะ อีกอย่างบ่าวก็แค่เห็นว่าคุณหนูหน้าตาดูเป็นคนจิตใจดีงาม เลยอยากจะผูกสัมพันธ์เอาไว้เท่านั้นเอง ในวันปกติบ่าวรับแขกชั่วยามละห้าสิบตำลึงทอง คุณหนูเองก็ให้บ่าวแค่ห้าสิบตำลึงทองก็พอเจ้าค่ะ หมิงฐานไม่ทันได้ส่งเสียงตอบรับหรือปฏิเสธ แต่ในสมองกลับกำลังคิดอยู่ว่า ชั่วยามละห้าสิบตำลึงทอง นางคณิกาดาวเด่นของหอเปียอี้ก็พอจะมีราคาค่าตัวไม่เบาจริงๆ แน่นอนว่าเงินห้าสิบตำลึงทองไม่ใช่เรื่องใหญ่อันใด กระทั่งสุยอิงเดินอย่างแช่มช้อยออกไป หมิงฐานถึงได้สติกลับคืนมาในที่สุด นางจึงหันไปกระซิบกระซาบกับไปหมินมิน นะนางรู้ว่าวันนี้ข้ามาที่นี่เพราะเหตุใด แต่ว่านางรู้ได้อย่างไรกัน ไปหมินมินเองก็ตะลึงลานไปเล็กน้อยเช่นกัน จึงรีบดึงตัวพี่รองของนางที่เอาแต่มองหญิงงามจนเคลิบเคลิ้มเลื่อนลอย ให้นั่งลงกับเก้าอี้ ก่อนจะซักถามด้วยท่าทีดุดันว่า เมื่อครู่ท่านพูดอันใดกับแม่นางสุยอิง คุณชายรองสกุลไปชะงนงุนงงยิ่ง มีอันใดกัน ข้าไม่ได้เอ่ยชื่อพวกเจ้าทั้งสองคนหรอกนะ ข้าไม่ได้โง่เสียหน่อย แค่บอกว่าน้องสาวกับญาติผู้น้องของข้าเท่านั้น หมิงฐานถึงกับอึ้งงัน นั่นก็เท่ากับบอกไปแล้วมิใช่หรือไร ญาติผู้น้องของเขาที่อยู่ในเมืองหลวง ก็มีแค่นางคนเดียวเท่านั้น ทว่านางกลับนับถือเลื่อมใส แม่นางสุยอิงผู้นี้อยู่นิดๆ ที่สามารถตัดสินฐานะของนางจากคำพูดเพียงไม่กี่คำได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังวิเคราะห์จากฐานะของนางจนรู้ถึงจุดประสงค์ที่นางมาเยือนในวันนี้ เช่นนั้นแสดงว่าแม่นางสุยอิงคงจะเข้าใจถึงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวดองสลับซับซ้อนกันของตระกูลต่างๆในเมืองหลวงได้อย่างละเอียดยิบจนขึ้นใจแล้วแน่นอน สามารถคลุกคลีกับพวกคุณชายเจ้าสำราญในเมืองหลวง แต่ก็ไม่ต้องเอาตัวไปแปดเปื้อนได้ แขนเสื้อยาวย่อมร่ายรำได้งดงามจริงๆ ช่างเก่งกาจล้ำเลิศยิ่งนัก ดังนั้นพอล่วงรู้ถึงจุดประสงค์ของนางแล้ว ก็เลยรีบถือโอกาสแสดงไมตรี คิดจะผูกมิตรเท่านั้น ก็ไม่มีอันใดที่เข้าใจยาก หมิงฐานใช้มือเท้าคาง พลางคิดใคร่ครวญ นิ้วมือขาวผ่องราวกับต้นหอม ก็เคาะลงบนผิวโต๊ะเบาๆดุจเดียวกันทางฝั่งนางกำลังขบคิด ความสนุกสนานรื่นเริงที่ด้านนอกก็เริ่มเปิดฉากขึ้น สุยอิงนำนางรำทั้งหมด ปรากฏตัวขึ้นอย่างแช่มช้า ก่อนจะร่ายรำบทเพลงที่แต่งขึ้นใหม่เอาไว้ แล้วคลอประสานไปพร้อมกับเสียงดนตรี การร่ายรำนี้เปี่ยมล้นไปด้วยความสวยงามอ่อนช้อย ทั้งยังเข้มแข็งทรงพลัง สุยอิงซึ่งเป็นนางรำตัวหลัก ร่างกายพริ้วไหวนุ่มนวลบนร่างยังมีความหยาดเยิ้มเย้ายวนใจ ที่โดดเด่นไม่เหมือนผู้ใด ยามเริ่มร่ายรำ การยักย้ายขยับร่างกาย ล้วนแต่ดึงดูดสายตาของผู้ชม ให้ขยับมองตามนางโดยไม่รู้ตัว เดิมทีหมิงฐานยังคงลังเลใจอยู่ แต่เมื่อดูการร่ายรำของสุยอิงจบ โดยตาไม่กระพริบแล้ว ในใจนางก็พลันตัดสินใจแน่วแน่ ความคึกคักครื้นเครงที่ซุ้มเทศกาลชีซีข้างนอกยังคงดำเนินต่อไป แสงโคมไฟส่องสว่างเหนือผิวแม่น้ำก็เกิดเป็นประกายระยิบระยับ ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นว่ามีหญิงสาวสองนาง สวมหมวกคลุมใบหน้าเดินออกมาจากห้องรับรองอย่างเงียบๆ ตามเด็กรับใช้ อ้อมไปยังประตูหลังของหอเปียอี้ จากนั้นก็เดินเข้าไปภายในหอ หมิงฐานกับไปหมินมิน ไม่เคยเข้าหอคณิกามาก่อน แต่เมื่อก่อนตอนนั่งรถม้าผ่านตามสถานเริงรมย์ก็จะเห็นหญิงสาวของหอคณิกาสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์น้อยชิ้น เรียกแขกอยู่ด้านนอก มองจากไกลๆก็เห็นด้านในประดับประดาด้วยสีสันสดใส ขนาดยังไม่ได้เข้าไปใกล้ๆ ก็ยังรู้สึกว่ากลิ่นเครื่องประทินโฉมนั้นหอมฉุนลอยเข้ามาแต่จมูก แต่ในหอเปี่ยอี้วันนี้ดูไม่เหมือนกับหอคณิกาที่พวกนางจินตนาการเอาไว้เลยแม้แต่น้อย เฉลียงทางเดินและห้องโถงล้วนประดับตกแต่งอย่างเรียบหรูงดงาม ดูดีมากทีเดียว ถึงแม้จะมีการลงรักปิดทอง แต่ดูแล้วก็ไม่ทำให้คนรู้สึกว่าน่าเกลียด ไร้ความงาม ในทางตรงกันข้าม กลับมีเสน่ห์ที่ดูสูงส่งสง่างามอีกด้วย วันนี้ที่หอปิดร้านไม่ต้อนรับแขก ด้านในจึงสงบเงียบยิ่ง พวกนางเดินตามเด็กรับใช้ขึ้นไป จนถึงชั้นสาม ก็ยังไม่เห็นเงาร่างผู้คนสักเท่าไหร่ เมื่อมาถึงห้องสำหรับรับรองแขกพิเศษ ทั้งสามก็นั่งลงบนเก้าอี้ พี่รองของไปหมินมิน เป็นแขกประจำของหอนี้ จึงไม่ได้รู้สึกผิดแปลกตรงที่ใด ถ้าว่าอย่างไรที่นี่ก็เป็นหอคณิกา หมิงฐานกับไปหมินมินต่างก็นั่งกระสับกระส่ายไม่ติดที่กันทั้งคู่ โชคดีที่นั่งรออยู่ประเดี๋ยวเดียว แม่นางสุยอิงก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ เดินเข้ามาในห้องด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ปล่อยให้คุณชายรองสกุลไปกับคุณหนูทั้งสองท่านต้องรอนาน เป็นความผิดของบ่าวเอง ขอคุณชายรองสกุลไปกับคุณหนูทั้งสอง โปรดอภัยให้ด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่รองสกุลไปโบกไม้โบกมือ ตอนที่เด็กรับใช้นำทางพวกเขาทั้งสามเข้ามาในหอก่อนหน้านี้ ก็ได้บอกแค่ว่าแม่นางสุยอิงเชิญพวกเขาย้ายไปนั่งในที่ตำแหน่งดีๆ เพื่อฟังดนตรีชมการร่ายรำต่อ พี่รองสกุลไปไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง หลงคิดว่าตนเองมีหน้าตาใหญ่โต จึงรู้สึกลำพองใจยิ่ง สุยอิงลงโทษตนเองด้วยการดื่มสุราสามจอกเป็นการขออภัย ต่อมานางก็บรรเลงฉินให้พวกเขาฟังหนึ่งบทเพลง ชมดูความสนุกสนานคึกคักที่ด้านนอก อยู่ริมหน้าต่างข้างโต๊ะ พลางพูดคุยหยอกล้อกับพวกเขาอยู่พักหนึ่ง เมื่อเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว นางก็ส่งสายตาให้หมิงฐาน จากนั้นก็รีบหาข้ออ้างว่าจะไปยกผีผามา แล้วเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบเชียบหมิงฐานกับไปหมินมินสบตากันแวบหนึ่ง ทันใดนั้นก็ลุกขึ้นมาเช่นเดียวกัน ราวกับตัดสินใจแน่วแน่เด็ดขาดแล้ว ข้าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า พี่รองสกุลไปชะงนใจไปชั่วขณะ อยู่ดีๆจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอันใดกัน พี่รอง ท่านโง่หรือ ไปหมินหมิ่นมองค้อนใส่เขาปราดหนึ่ง อ้อ ไปเถิด ให้เด็กรับใช้ข้างนอก พาเจ้าไปก็แล้วกัน ต้องโทษที่ปกติไปหมินหมิ่นหยาบกระด้างเกินไป เขาถึงไม่อาจเข้าใจความหมายได้ในทันทีทันใด ญาติผู้น้องฐานของเขา แค่จะเข้าห้องน้ำยังต้องพูดเสียอ้อมค้อมถึงเพียงนี้ ข้างนอกห้องมีเด็กรับใช้คอยเฝ้าอยู่ เมื่อเห็นหมิงฐานเดินออกมา เขาก็รีบพานางไปยังห้องของสุยอิงทันที สุยอิงรอคอยอยู่ในห้องก่อนแล้ว ครั้นเห็นหมิงฐานปรากฏตัวขึ้น นางก็คลี่ยิ้มเอ่ยว่า คุณหนูสี่รีบนั่งเถิด หมิงฐานมองสำรวจห้องของสุยอิงไปพลาง นั่งลงอย่างช้าๆไปพลาง นางยังมิทันเอ่ยวาจา สุยอิงก็พูดตรงเข้าประเด็นทันที คุณหนูสี่บ่าวขอพูดตามตรงเลยนะเจ้าคะ แม้หอเปียวอี้จะบอกว่าขายแค่ศิลปะ ไม่ขายเรือนร่าง แต่ว่าหอคณิกาน่ะ กฎระเบียบอันใดก็เจรจากันได้ทั้งนั้น บุรุษสามารถควบคุมได้ทุกอย่าง ไม่ว่าสิ่งใด จะเว้นก็แต่สายรัดกางเกง ที่ไม่ว่าอย่างไรก็ควบคุมไม่อยู่ หมิงฐานงุนงง นี่นางกำลังฟังเรื่องอันใดอยู่หนอ ข้าไม่ได้มาฟังเรื่องพวกนี้เสียหน่อย ครั้นหมิงฐานหน้าแดงก่ำขึ้นมาในชั่วพริบตา สุยอิงก็ปิดปากเอ่ยยิ้มยิ้มอย่างรู้สึกผิด บ่าวพูดตรงเกินไปสักหน่อย ถ้อยคำสกรปรกหยาบคาย คงจะระคายหูคุณหนูเข้า แต่ต่อไปในวันข้างหน้า ถึงแม้คุณหนูจะได้เป็นฮูหยิน ผู้มีฐานะสูงส่งแล้ว ทว่าก็ยังต้องอาศัยความชื่นชอบโปรดปรานจากสามี เรื่องพวกนี้ก็ควรจะรู้เอาไว้บ้าง นางมองไปยังต่างแวบหนึ่งอย่างมีเลสไนยหมิงฐานยังคงสับสนงุนงง เจตนาแรกเริ่มของนางในวันนี้ ก็แค่มาดูว่าแม่นางสุยอิงผู้นี้ดึงดูดคนเช่นไร ต่อไปยามอยู่กับสามีตามลำพัง นางจะได้เรียนรู้ว่าควรจะหาเรื่องคุยเช่นไร จะแสดงด้านที่งดงามของตนเองออกมาอย่างไร นางถูกหลอกล่อให้เข้ามาในหอคณิกาก็ถือว่าแล้วไป แต่พอได้ฟังแม่นางสุยอิงอธิบาย แสดงว่าการจะกุมหัวใจสามีเอาไว้ให้ได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ สุยอิงลุกขึ้นยืน ค้นสมุดปกเขียวห่อหุ้มด้วยผ้าไหมเล่มหนึ่ง ออกมาจากในหีบ แล้วยื่นส่งให้หมิงฐาน หมิงฐานรับเอามา ก่อนจะพลิกเปิดดูหนึ่งหน้า ด้วยความฉงนสงสัย แต่ชั่วอึดใจถัดมา นางก็รีบโยนมันออกไป ราวกับรับเผือกร้อนมาอย่างไรอย่างนั้น อีกนิดเดียวก็เกือบจะเป็นลมล้มพับไปแล้ว สุยอิงเห็นภาพเช่นนี้มาไม่น้อย เมื่อก่อนตอนนางไปช่วยสอนคุณหนูตระกูลผู้มั่งมีเหล่านั้น ท่าทีของพวกคุณหนูก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน ราวกับหากมองดูอีกแวบเดียว ก็อาจจะอับอายจนถึงแก่ความตายได้ นางหยิบกลับมา แล้วเอ่ยอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ด้วยความมีน้ำอดน้ำทนว่า คุณหนูก็ใกล้จะออกเรือนแล้ว ต่อให้บ่าวไม่เอาของพวกนี้ให้คุณหนูดู ฮูหยินที่บ้านก็ต้องเอาให้คุณหนูดูก่อนจะออกเรือนแน่นอน แต่ฮูหยินต้องรักษาภาพลักษณ์ จึงไม่สะดวกใจจะสั่งสอนอย่างละเอียดถี่ถ้วน หนังสือภาพท่วงท่าร่วมรักทั่วๆไป ก็มิได้อธิบายอย่างละเอียดยิบเช่นนี้ นี่เป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยา หากไม่รู้ซึ้งถึงความงดงามของมัน ก็คงจะลำบากยิ่ง นางหยุดชะงักไปเล็กน้อย บ่าวอยู่ด้วย คุณหนูคงจะไม่สามารถเปิดดูได้อย่างสะดวกใจ เช่นนั้น บ่าวขอตัวไปสั่งให้คนยกของว่างมาก่อนนะเจ้าคะ พูดจบ สุยอิงก็ลุกขึ้นยืน เดินออกไปอย่างเงียบๆ แล้วปิดประตูห้องลง ขณะเดียวกันนั้น ในห้องรับรองอีกห้องของหอเปียวี่ เจียงสี่ก็พลันวางจอกสุราลง ปลายตามองคนที่เข้ามารายงานแวบหนึ่ง แววตาคมปราบดุดัน พูดอีกทีสิ คนที่เข้ามารายงานชะงักนิ่งไปชั่วขณะ แผ่นหลังมีเหงื่อกลานเย็นๆผุดพรายออกมาเล็กน้อย แม่นางสุยอิงบอกว่า พระชา คุณหนูสี่แห่งตวนจิ้งอันโห อยู่ในห้องนาง ส่วนเรื่องอื่นๆ แม่นางสุยอิงไม่ได้บอกอันใดอีกขอรับ คุณหนูสี่สกุลหมิง มาที่หอเปียอี้ ในน้ำเสียงของซูจิงหรานเต็มไปด้วยความประหลาดใจ จอกสุราวิดจะถือเอาไว้ไม่มั่น นางมาทำอันใดที่นี่ คนที่นำความมารายงานไม่รู้เรื่องอันใดเลยแม้แต่น้อย เจียงสี่เองก็ไม่รู้ว่ากำลังคิดอันใดอยู่ ซูจิงหรานยังไม่ทันได้เอ่ยประโยคถัดไป ก็เห็นเขาลุกขึ้นยืนเสียก่อน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ